ยังอยู่กับอาจารย์สุธรรมนะคะ อดีตคณะกรรมการกทชอาจารย์ขาดิฉันพยายามจะถามแล้วก็ ลองพยายาม เหมือนกับฝรั่งเขาเรียก ใส่รองเท้าของทางกทชดูนะคะว่าเหตุผลที่จะต้องทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าประชาชนจะได้ดูทีวีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าช่องสามไม่ได้ว่าออกอากาศไม่ได้ยังออกอากาศได้อยู่เพียงแต่ว่าเคเบิลกับ satellite เนี่ยไปเอาช่องสามมาใส่ไว้ไม่ได้เหมือนเดิมเท่านั้นนะคะเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านไปดูสู่ดิจิตอลทำได้ง่ายขึ้น
คำถาม ประชาชนเขาควรจะอยากดูแล้วได้ดูในสิ่งที่เขาอยากดูไหม หรือเขาควรจะได้ดูทีวีในสิ่งที่คมชัด
แต่ถ้าเกิดกทชบอกว่าทำตาม
แล้วไม่ว่าเขาจะอยากดูหรือไม่
กฎหมายเพราะว่ามีคำสั่งออกมาก่อนหน้านี้
ถูกไหมครับคำถามว่าไอ้คำสั่งเช่นว่านี้คนที่จะประมูลหรือไม่ประมูลรู้มาก่อนแค่ไหน
เราย้อนกลับไปดูคำสั่งไหมคะอาจารย์คะแล้วที่อาจารย์บอกว่าติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ยมันเม็ดไหนกันแน่คะ
ได้ครับ คืองี้คือคือคำสั่งนี้ออกมาบอกว่า ไม่รู้ออกมาวันหนึ่งบอกว่าจะเรียก must carry ก่อนหน้านี้มี must have ก็คือเรื่องฟุตบอลซึ่งศาลท่านก็ตีตกไปแล้วนะครับเพราะว่าออกมาเร็วไปนิดนึงแล้วก็ผิดหลักกฎหมายไอ้
ค่ะ
must carry นี่ก็แบบเดียวกันเออก็ออกมากฎหมายบอกว่าบอกว่าเนี่ยมีผู้ให้บริการประเภทหนึ่งนะเรียกว่าผู้ให้บริการเป็นการทั่วไป ซึ่งโผล่เข้ามาเฉยๆนะครับออกเป็นประกาศกทชแล้วก็บอกว่าผู้ให้บริการทั่วไปเนี่ยหมายถึงคนที่ให้บริการ ทีวีทางทางทางภาคพื้นดินกับ satellite
ค่ะ
และดาวเทียมออกอากาศพร้อมกัน simultaneous broadcast แล้วก็ตอนจบก็บอกว่าแต่ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยที่ก่อตั้งสิทธิและหน้าที่เนี่ยจะยกเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นวันนี้คืนนี้กสทชก็บอกว่าเอาละถึงเวลายกเลิกแล้ว ถึงเวลายกเลิกหมายความว่าไงหมายความว่าสิทธิเนี่ยเป็นสิทธิซึ่งก่อตั้งเองโดยองค์กรกำกับดูแลสิทธิและหน้าที่วันดีคืนดีก็มายกออกไปแล้วก็อ้างว่านี่ผมตั้งขึ้นแล้วผมก็ยกออกแล้วก็บอกว่าต้องปฏิบัติตามกฎ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยสิทธิหรือหน้าที่เช่นว่าเนี่ยมันต้องเป็นสิทธิหรือหน้าที่ซึ่งกฎหมายรับรองไว้โดยเฉพาะเจาะจงและชัดเจนกฎหมายทำไมถึงต้องกฎหมายเพราะว่าประชาชนเขาเลือกตั้งผู้แทนมาแล้วก็ออกเป็นพระราชบัญญัติเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นสิทธิหรือหน้าที่ในเชิงมหาชนที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยแจ้งชัดอันนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเวลาออกกฎเกณฑ์ก็ต้องบอกด้วยว่ามีรัฐธรรมนูญให้อำนาจเอาไว้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่เราไม่อยู่แล้วปัจจุบันก็มีอีกฉบับหนึ่งแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันคือหลักกฎหมายที่ว่าเวลาจะออกกฎเกณฑ์ใดที่จำกัดตัดสิทธิ์ของประชาชน และกระทบชาวบ้านเขาเนี่ยในเชิงกฎหมายเนี่ยคุณต้องมีบทบัญญัติของกฎหมายให้อำนาจไว้ คุณจะออกตามใจโดยใช้ดุลพินิจไม่ได้ในกรณีนี้เนี่ยเป็นการใช้ดุลพินิจโดยที่กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้กฎหมายบัญญัติไว้แค่พูดภาษากฎหมายนิดนึงมาตราสิบก็คือเรื่องใบอนุญาต
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใบอนุญาต เห็นภาพใช่ไหมครับเป็นเรื่องสิทธิที่กสทชก่อตั้งขึ้นมาเองว่าเนี่ยชาวบ้านทุกคนได้มีสิทธิ์อย่างเงี้ยแล้วก็จะยกเลิกออกเมื่อไหร่ก็ได้
อาจารย์กำลังพูดถึง คำสั่งยกเลิกการเป็นฟรีทีวีของช่องสามห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ไทย พี บี เอส เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ถอยไปกว่านั้นอีกครับคำสั่งนี้ทั้งหมดเลยทั้งโยนตั้งแต่ต้นที่ออกเองแล้วก็
ค่ะ
ตั้งก่อตั้งสิทธิเองแล้วก็มายกเลิกเองด้วยเพราะฉะนั้นในแง่ของกฎหมายเนี่ยถ้าดูประกาศฉบับนั้นเนี่ยไม่ได้อ้างกฎหมายแม่บท ไปอ้างพระบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่พูดแล้วยุ่งนะ
อืม
ซึ่งซึ่งมาอ้างมาตรา ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วคุณก็เออใช่อ้างกฎหมายไม่ใช่กฎหมายบอกว่ามาตรา ยี่สิบเจ็ดเนี่ยกสทชมีเขาเรียกมีความสามารถที่จะออกกฎเกณฑ์กำกับดูแลได้ แต่ไม่ใช่แปลว่าออกกฎเกณฑ์อะไรก็ได้คือคนละเรื่องกันนะครับการที่บอกว่ามีอำนาจออกกฎเกณฑ์กำกับดูแลได้ไม่ได้แปลว่าออกอะไรก็ได้ ซึ่งคนละเรื่องกันนะครับแล้วไปดูมาตรา ยี่สิบเจ็ด ซึ่งอ้างเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอำนาจให้มีอำนาจออกกฎเกณฑ์กำกับดูแลและก็กำกับดูแลกิจการ ว่าไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนที่จะออกกฎเกณฑ์กำกับดูแลเนี่ยก็ต้องไปดูกฎหมายที่ชัดเจนที่มีอำนาจไว้โดยเฉพาะเจาะจงซึ่งในกรณีนี้ก็คือกฎหมายทีวีวิทยุนั่นเองวิทยุทีวีพูดภาษาชาวบ้านซึ่งกฎหมายวิทยุหรือทีวีเนี่ยเขาพูดเรื่องประเภทใบอนุญาตเอาไว้
ค่ะ
มีหนึ่ง สอง สามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทที่เป็น หากินประเภท
ธุรกิจนะอะไรค่ะ
พาณิชย์ธุรกิจ นะครับประเภทที่สองประเภทสาธารณะประเภทที่สามประเภทชุมชนอะไรทั้งหลายตอนนี้ในส่วนของช่องต่างๆเนี่ยจะเป็นประเภทที่หากิน ถูกไหมครับประเภทประเภท commercial
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายก็บอกว่ามันมีประเภทนี้นะตามมาตราสิบไม่ได้มีประเภททั่วไปอย่างที่กสทชกำหนดประเภทขึ้นมาเอง เห็นภาพไหมครับพอกำหนดประเภทขึ้นมาเองแล้วก็ใส่สิทธิหน้าที่เข้าไปด้วยแล้ววันนี้ดีก็บอกว่า
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
หมดแล้วไม่ให้แล้วใช้ดุลพินิจอีกใช้ดุลพินิจออกแล้วก็ดุลพินิจเลิกเขาปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้การที่มีดุลพินิจแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้กระทบกระเทือนเพียงแค่ผู้ผู้ฟังหรือผู้ดูอย่างเดียวมันกระทบกระเทือนคนคนที่เขาลงทุนด้วยถูกไหมครับ
กลับไปนิดหนึ่งอาจารย์เนี่ยพยายามพยายามกำลังจะเข้าใจอาจารย์บอกว่าการแบ่งประเภททีวีเนี่ยมันแบ่งโดย จุดประสงค์ของมันอยู่แล้ว
มันมีกฎหมายแม่บทอยู่แล้วเขาแบ่งไว้ให้แล้วจะไปใช่ครับ
ก็คือเชิงพาณิชย์ใช่ไหมคะค่ะเขาแบ่งไว้ให้แล้วเพราะนั้นการออกกฎหรือว่าคำสั่งออกมาว่า พวกคุณเป็นฟรีทีวีแล้วนะพวกคุณไม่เป็นฟรีทีวีแล้วนะอันนี้มีคำถามใช่ไหมคะอาจารย์คะ
คือคำพูดเหล่านี้ก็เป็นคำพูดในเชิง ปกติทั่วไปแต่ในเชิงกฎหมายเนี่ยมันเป็นประเภทที่เป็นทีวีที่ต้องใช้ใบอนุญาตสาธารณะถูกไหมครับแล้วก็กรณีของช่องสามก็ดีช่องเจ็ดก็ดีเนี่ยเป็นกรณีซึ่งเข้าผมขอพูดซับซ้อนนิดหน่อยเป็นกรณีซึ่งเข้ามาตราเจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบหกแล้วแต่กรณีก็คือเป็นบทเฉพาะกาลเพราะว่าเราไม่ได้ ไลเซนส์เราไม่ได้ใบอนุญาตแต่ได้สัญญาสัมปทานซึ่ง
ค่ะ
เซ็นไว้ล่วงหน้าก่อนตั้งนานแล้วก็มีอายุถึงจนถึงสิบปีข้างหน้าไม่ถึงก็คือสองห้าหกสามถูกไหมครับซึ่งซึ่งอันนั้นก็เป็นกฎหมายบอกว่าคนที่ได้สัญญาสัมปทานแล้วนะให้เหมือนเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตด้วยเพราะฉะนั้นช่องสามช่องเจ็ดซึ่งได้รับสัญญาสัมปทานเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้ได้รับใบอนุญาตถามว่าผู้ใบรับอนุญาตตามกฎหมายไหนก็ตามกฎหมายนี้แหละก็คือเป็นผู้รับอนุญาตประเภทที่เป็นสาธารณะ
ค่ะค่ะอืม
สาธารณะก็คือว่าให้บริการฟรี
ใครจะเอาไปทำอะไรไปดูตรงไหนก็ได้
คือฟรีทีวีก็คือคนดูไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เอาไปทำอะไรก็ได้นะเกิดเข้าไปเอาไปฉายผิดที่หรือเอาไป
ดัดแปลงไม่ได้
เอาไปดัดแปลงไม่ได้นะผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ซึ่งซึ่งนั่นเป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
must have ด้วยแต่ว่าโดยหลักก็คือว่าดูไม่ต้องเสียตังค์ซึ่งเราดูกันอย่างนี้ตั้งแต่สมัยจอมพลปแล้วนะครับ ดูมาจนปัจจุบันแล้วก็ดูแต่ในอนาคตเป็นฟรีทีวี วันดีคืนดีฟรีทีวีเนี่ยมีมี regulator ออกกฎมาคล่อมบอกว่าไอ้ที่เขาได้สิทธิตามมาตราเจ็ดสิบห้าก็ดี มาตราสิบก็ดีนะมีประเภทที่เป็นการทั่วไปคือมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมาออกกฎเองไม่ได้หน้าที่ที่จะออกออกเรียกออกสิทธิหน้าที่อย่างใหญ่ที่จะให้บริการสาธารณะเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐสภาเขา
อืม
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นใช้ดุลพินิจชอบใครไม่ชอบใครหรือว่าท้าเอาน้ำราดหัวไม่ราดให้โกรธไม่ได้ใช้ดุลพินิจไม่ได้ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเพราะว่าทำกิจการที่เป็นกิจการสื่อวิทยุโทรทัศน์เนี่ย มันลงทุนสูงมากแล้วกว่าจะสร้างได้ผิดนิดเดียวก็ล้มทั้งยืนถูกไหมครับเกิดดารา คนที่เกี่ยวข้องไป ยาเสพติดไปทำตัวไม่ดีมันล้มทั้งยืน
ค่ะ
นั่นความเสี่ยงมันสูงลงทุนมากต้องลงทุนล่วงหน้าแล้วก็ต้องทำกิจกรรมที่เรียกประชาชนเขาคาดหวังได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ก็นึกจะทำก็ทำไม่ใช่กฎหมายถึงเขียนชัดเจนว่าเปลี่ยนเป็นระบบใบอนุญาตใบอนุญาตมีประเภทที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ใบอนุญาตเช่นสามช่องสามช่องเจ็ดซึ่งเป็นสัมปทานเนี่ยก็อยู่ต่อไปเหมือนเป็นผู้รับใบอนุญาตกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นจะมีประเภทที่อื่นไม่ได้ถึงถามผมว่ามันมันเหตุเกิดเดือนกุมภาไหมก่อนหน้านั้นตอนที่ออกกฎที่แรก ถูกไหมครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสาระสำคัญนั่นถึง
ค่ะ
นักกฎหมายทุกคนที่ที่เราพูดเนี่ยที่เราฟังเนี่ยครับจะไม่มีใครเห็นด้วยเนี่ยกับกับกับที่กสทชทำทุกคนนะแต่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยเพราะว่ามันกัดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดแรกผิดเลยแล้วในท้ายที่สุดตอนที่ออกกฎเนี่ยก็ก็ไม่ได้อ้างพระบัญญัติที่เกี่ยวข้องคือไม่อ้างพระบัญญัติวิทยุโทรทัศน์อ้างแต่พรบองค์การที่บอกเนี่ยมีมีอำนาจแต่ลืมไปว่าส่วนที่เป็นกฎหมายที่เขาเรียกสารบัญญัติสำหรับการที่จะใช้อำนาจเพื่อจำกัดสิทธิสิทธิในเชิงมหาชนเนี่ยมันจะต้องดูตามกฎหมายด้วย
แปลว่าถ้าเกิดเราเลือกทางออกทางแรกก็คือ ไม่ต้องทำอะไร เลยเนี่ยนะคะมันก็ยังต้องมีงานที่ต้องไปทำต่อก็คือในเรื่องของกฎกติกาต่างๆที่อาจารย์บอกว่าเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกผิดอันก็ต้องไปไปเคลียร์กันด้วยไปสะสางกันด้วยหรือเปล่าคะ
ผิด ถูกครับคืองี้ลองคิดภาพนะครับก็กลับไปเรื่องที่คุยกันแล้วคือว่า สมัยก่อนไม่มีกฎเช่นว่านี้เลยนะครับประชาชนก็ได้ดูช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าช่องที่เขาอยากดู ช่องที่เขาอยากดูนะครับถ้ามีกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยทำให้สิทธิหรือว่าช้อยส์ทางเลือกของประชาชนน้อยลงเนี่ยผมว่ามันผิดแน่นอน ก็แปลว่าองค์กรกำกับดูแลเนี่ยไปบิดเบือนตลาด
ค่ะ
สร้างตลาดเพิ่มมากขึ้นก็จริงแต่ว่าตลาดอื่นก็ทิ้งหมดไม่ได้
ค่ะ
คือคือคืออย่างที่บอกแล้วว่า รายการทุกวันนี้แล้วก็ช่องต่างๆเนี่ยจริงๆมันเป็น digital product เป็นสินค้าทางดิจิทัลซึ่งอยู่ตรงนู้นก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้มันไปได้ทุกที่เทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตลาดดีเนี่ยตลาดที่เป็นดิจิทัลเนี่ยมันต้องให้สินค้าหรือ Product เนี่ยเลื่อนไหลไปโผล่ที่ต่างๆได้มันถึงจะได้มีมูลค่าสูงขึ้น อันนี้สำคัญมากนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่ไปปิดตลาดหรือปิดกั้นตลาด หน้าที่หลักขององค์กรกำกับดูแลนี่คือส่งเสริมตลาดส่งเสริมให้คนค้าขายได้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการกระจายมากขึ้นแล้วมีการแข่งขันแน่นอนการแข่งขันไม่ใช่ เปิดปุ๊บติดปั๊บ ถูกไหมครับเราเพิ่งเปิดดิจิทัลทีวีมาไม่ไม่ถึงปีดี
ค่ะ
ประเทศเราก็เร็วมากแล้วที่จะเปิดดิจิทัลทีวีไม่ถึงปีให้มันโตเนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันต้องใช้เวลามันต้องทดลองเมื่อไม่กี่วันยังแหงอยู่เลย
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างค่อยๆพัฒนาไปแต่ว่าสินค้าซึ่งดีอยู่แล้วหรือว่าสินค้าที่มีตลาดอยู่แล้วเนี่ยมันไปทำให้มูลค่าลดลงไม่ได้
ค่ะ
อันนี้สาระสำคัญนะครับ
ค่ะอาจารย์ขานี้เพิ่งถึงทางออกทางแรกนะคะแต่ว่าเวลาวันนี้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันพรุ่งนี้นะคะมีทางออกที่สองที่สามที่สี่แล้วก็ปัญหาข้อถกเถียงในแง่กฎหมายด้วยนะคะซึ่งแน่นอนหลายคนก็สนใจอยากจะฟังความเห็นของอาจารย์อยู่วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะทั้งหมดก็คือกรุณา
คุณยินดีครับ
Talk to Me ในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คืนนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ